Hi สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับ PimcPimc Diary อีกแล้วนะคะ
แอบแซ่บกับเปรี้ยว
สำหรับคลิปนี้เราเป็นสายหมูกระทะใช่ไหมคะเพื่อนๆเปียจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปร้านหมูกระทะเปิดใหม่แต่บอกเลยว่าเป็นร้านหมูกระทะที่ไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะเพราะว่าคอนเซปต์ของร้านเขาเนี่ยจะเป็นแนวแบบว่าแคมปิ้งแคมป์เอยคือเจ้าของร้านเขามีแนวคิดแบบว่าประหนึ่งเราเนี่ยจะไปกินหมูกระทะกันที่เขาใหญ่นะคะรูปแบบการตกแต่งร้านก็จะเป็นแนวแคมปิ้งเก้าอี้อะไรเอยต่างๆเนี่ยเป็นแนวแคมปิ้งเป็นเก้าอี้แคมปิ้งหมดเลยนะคะอีกทั้งขอบอกเลยว่าไวฟ์ดีมากๆที่นี่นะคะแล้วก็เขาจะมีดนตรีสดทุกวันด้วยจ้าเหมาะกับการไปชิลน่าจะเป็นร้านเดียวในนนทบุรีที่ทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆแล้วเขาบอกอีกด้วยว่าน้ำจิ้มแต่ละถ้วยเนี่ยเด็ดมากเพราะเขาเนี่ยทำการปรุงใหม่ให้เราเลยเดี๋ยวตามเปรี้ยวไปดูกันเลยค่ะแต่ว่าก่อนจะไปนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเปรี้ยวก่อนนะคะโอเคถ้าพร้อมแล้วไปกินหมูกระทะร้านเด็ดร้านเปิดใหม่ของนนทบุรีกันเลยจ้า
ออกมาเนี่ย
เราก็เลยแบบประทับใจที่แบบ
ถ้าใครกลัวมาไม่ถูกก็คือ ซอยก่อนปั๊มพีทีนี่นะคะเลี้ยวเข้าไปเลยจ้า นี่ ปั๊มพีทีถนน กาญจนานะคะก่อนถึงเวสเกตเลี้ยวเข้ามาเลยจ้ะ ให้ดู feel ร้านแคมปิ้งแคมป์ใจบรรยากาศดีมากช่วงนี้เหมาะมากแม่ อันนี้ ก็มีบาร์เครื่องดื่มด้วยนะจ๊ะว่าไป นี่ ดนตรีสดหนึ่ง เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศนี่อันนี้เป็นบาร์เครื่องดื่มนะคะทุกคน คือร้านแบบดีมาก จ้า
นั่งตรงไหนก่อน
เจ้าเดิม ตรงนี้ก็คือไปด้วยกันทุกที่อะไรก่อน นี่นะคะมีห้องน้ำห้องเอ่ย ดูดิ มันดีจริงๆรถบ้านรถเอ่ยคือมีหมด ทำน่ารักมากดู ไอศครีมก็มีนะคะทุกคน นี่ ใครอยากมาเขาดาวที่นี่ก็ได้นะจ๊ะเพราะว่า วันเขาดาวเขาไม่ปิดนะคะร้านก็ยังเปิดอยู่ร้านจะปิดอีกทีก็คือหลังปีใหม่ เพื่อนๆที่อยากมาเขาดาวบรรยากาศดีๆแนะนำที่นี่เลย PimcPimc Diary ค่ะ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าน้ำจิ้มอสรมิตรนะจ๊ะ เป็นแบบ signature ของเขา แล้วก็จะมีน้ำจิ้มสุกี้ให้ด้วย แล้วก็ซีฟู้ดซีใจนี่มีให้หมดทั้งหมด 3 น้ำจิ้มด้วยกันเนาะ เดี๋ยวมาชิมน้ำจิ้มกันก่อนจ้ะคนก่อนนะ เขาก็จะแบบปรุง
สับๆมาเนาะ
ชามต่อชามถ้วยต่อถ้วย
คิดได้คุยกับปาล์มปะ เหมือนนานนะ ไอ้ก๊อตสอนอยู่ที่ไหนเนี่ย
เป็นน้ำจิ้มที่แบบไม่เหมือนที่อื่นจริงๆ ที่กินไปอ่ะมันรู้สึก
ไอ้ก๊อตสอนอยู่ที่ไหน
ได้รสชาติหม่าล่า
อากิบ
เหมือนมีพริกเผาด้วยปะ อร่อยดี นี่มาแล้วค่ะเตา โอ้ย แล้วคือมาช่วงนี้คืออากาศดีมาก มาแล้วนะคะทุกคน นี่อย่างที่บอกไปน้ำจิ้มก็คือ ปรุงใหม่ถ้วยต่อถ้วย อันนี้บอกทีเด็ดมากไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนนะคะ
เป็นน้ำจิ้มสูตรทางร้าน
เป็นน้ำจิ้มสูตรทางร้านใช่ไหมคะเลิศ มีหยก อันนี้เป็นมีหยก4ก้อนนะคะทุกคน เดี๋ยวผักของเราก็มา น้องผักคือน่ารักมาก ใส่ฉลอมมานะคะ เอามานี่ก็ได้ค่ะ นี่ โอ้ยน่ารักมาก แบบดี
โอ้กล้องกูถ่ายขี้เหร่มากชีวิต
โอ้ย ที่สุดนะจ๊ะ มันต้องมีคำแรกจ้า
เชื่อก็ได้
มี คือหนักหนาแค่ไหนหรือเปล่าไม่รู้แต่มันต้องมี อร่อยว่ะ น้ำจิ้มดี มันอร่อยแบบ อร่อยแบบของเขาอะอร่อยจริง <laughs> ยาวไปปะ คือน้ำจิ้มมันดีจริง
ก็คือกลาง
การนวดอย่างเดียว
อ่ะขอคอมเมนต์คนที่แบบปกติไม่ใช่สายหมูกระทะแบบมากมาย อ่า อ่า <laughs> นี่เจ้าของช่องตัวจริงนะคะ นี่เกี๊ยวซ่า ยั่วๆจ้า อ่ะร้านปิดเที่ยงคืนนะคะ แต่ว่าตอนที่มาตอนแรกคนเยอะมาก ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ดูอันนี้คือ ดีมาก
ปืบก็ตัดภาพนะคะ กลับมาที่คอนโดของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเปียวก็จะมาสรุปร้านอสรมิตรหมูกระทะมิตรแท้ที่ไม่มีทางเลือกใช่ไหมคะเพื่อนๆ ก็คือ ดีนะ บอกได้คำเดียวว่า ไม่ใช่คำเดียวอะหลายคำเพราะว่ามันดีมากจริงๆเพื่อนๆคือมันเป็นจริงอยู่บางคนอาจจะคิดเอ้ยมันก็คือหมูกระทะใช่ไหมแต่ว่าทีเด็ดของเขาคือน้ำจิ้มอสรมิตรเขาเนี่ยคือเป็นน้ำจิ้มที่เปรี้ยวไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนนะคะในสูตรเนี้ยก็คือ มันเด็ดจริงๆอ่ะคือเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆได้มาลองนะคะ เห็นพี่เขาเล่าให้ฟังด้วยนะว่ามีลูกค้าที่แบบอยู่ต่างจังหวัดอ่ะเพิ่งมาจัดวันเกิดตรงแบบโซนหน้ารถบ้านเขาบอกว่าคือแบบมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาจัดวันเกิดที่ร้านพี่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องเป็นโซนหน้ารถบ้านเท่านั้นอะไรพี่เขาก็คือจัดให้ ซึ่งมันเป็นร้านหมูกระทะที่แบบปิดเที่ยงคืนนะทุกคน เพื่อนๆเป็นร้านหมูกระทะที่แบบมันชิลมากเป็นร้านนั่งชิลแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ไปนั่งก็คือนั่งยาวๆอย่างเมื่อวานเนี้ยเราไปถึงตั้งแต่ประมาณ2 ทุ่มเนาะเราจองโต๊ะไว้2 ทุ่มใช่ไหมเรานั่งถึงเที่ยงคืนนะโหล แล้วดูเครื่องดื่มเครื่องเอยก็คือจัดเต็มแน่นมากมีทั้งเบียร์ทั้งเหล้าทั้งไวน์ก็คือแบบมันเหมาะมากเลยแล้วยิ่งช่วงเนี้ยแบบอากาศเย็นๆน่ะคือเหมาะมากจริงๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าอยากไปลองเปรี้ยวบอกเลยว่าติดใจแน่นอนเขามีให้ทั้งหมด3น้ำจิ้มก็คือภาพรวมคือดีก็คือประทับใจนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆร้านอยู่แถวบางใหญ่เลยนะคะ มันจะเป็นยังไงอะซอยก่อนที่จะถึงตลาดบีบีมันจะมีซอยอยู่ตรงปั๊ม PT หรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะ ก็เลี้ยวเข้าไปในซอยนะ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ จะเห็นชัดเลยร้านอสรมิตรหมูกระทะคือดีมากจริงคือเปรี้ยวไปแล้วประทับใจก็เลยแบบว่าอยากมาบอกต่อเพื่อนๆก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเปรี้ยวด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า